นิยายเรื่องมังกรลิขิตฟ้า ภาค 2 ภายในวิหารมังกรฟ้าที่ถูกซ่อนในหุบเหวลึก เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังสะท้อน เด็กหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาสีดำลึกลับ เปล่งแสงเงินจางๆ ตรงหน้าของเขาคือแท่นศิลา สลักรูปมังกรโบราณนับร้อยตัว พันเกี่ยวกัน สู้เหยียนในชุดเซียนสีขาวเงิน ยืนอยู่ไม่ไกล ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความห่วงใย เจ้าต้องรับตราประทับนี้ แม้จะแลกด้วยความเจ็บปวดทั้งหมดในร่างกาย เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เด็กหนุ่มกำหมัดแน่น สูดลมหายใจลึก แสงสีทองและเงินพวยพุ่งออกมาจากแท่นศิลา พุ่งเข้าหาอกของเขา ความเจ็บปวดแผ่ซ่านจนร่างแทบแตกสลาย แต่เขายังคงยืนหยัด คืนถัดมาเด็กหนุ่มนั่งสมาธิกลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยสายหมอก ภายในจิตใจ เขาเห็นภาพมังกรฟ้าขนาดมหึมา เกล็ดสีเงินนับล้านกำลังเลื้อยล้อมร่างเขา เสียงคำรามกึกก้องสะเทือนสวรรค์ มังกรฟ้าพ่นลมหายใจเย็นจัด ใส่ปีศาจมังกรสีดำที่กำลังคำรามกลับ ในโลกความจริง เกล็ดมังกรสีเงินเริ่มปรากฏตามแขนและแผ่นหลังของเด็กหนุ่ม สู้เหยียนเฝ้ามองด้วยสายตาเอ็นดูปนหวาดหวั่น เธอรู้ว่าพลังนี้จะนำเขาไปสู่โชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ และความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เมื่อรุ่งสางมาเยือน กลุ่มนักรบเทพบุรพาเร่งนำข่าวด่วนมาแจ้ง ปีศาจมังกรดำปรากฏในหุบเขาเมื่อทางตะวันตก มันกำลังกลืนกินทุกชีวิตเพื่อฟื้นพลัง ดวงตาของเด็กหนุ่มสั่นไหวด้วยโทสะและความกลัว เสียงลมหายใจของมังกรฟ้าในจิตเขาดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องกำจัดมัน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แสงสีเงินส่องประกายรอบร่างเขา กลายเป็นออร่ามังกรฟ้าที่เปล่งประกายเหนือท้องฟ้า เด็กหนุ่ม สู้เหยียน และนักรบเทพบุรพา ออกเดินทางสู่หุบเขามืด สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ตายแห้ง ใบไม้สีดำร่วงกราว กลิ่นคาวเลือด และพลังปีศาจเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงคำรามของปีศาจมังกรดังก้องมาตามลมหนาว สู้เหยียนเดินเคียงข้างเด็กหนุ่ม มือของเธอวางบนไหล่เขาอย่างให้กำลังใจ แม้จะหวาดกลัว แต่เราจะไปด้วยกัน เบื้องหน้าคือปีศาจมังกรดำทองขนาดยักษ์ เกล็ดหนาเปล่งแสงเพลิงสีแดง ดวงตาเหมือนหลุมไฟนรก เด็กหนุ่มชักกระบี่มังกรสีเงิน เสียงลั่นดาบแหวกความเงียบจนป่าทั้งผืนสถาน เสียงคำรามของปีศาจมังกรประสานกับเสียงมังกรฟ้าในใจเขา สองพลังปะทะกันจนพื้นดินแตกกระจาย แรงคนพัดจนภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือน นี่เพียงเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ใหญ่กว่านี้นัก